ไปเดี๋ยวเราพาไปดูรถเล็ก รถ K-car รถคันอื่นๆที่น่าสนใจในบูธ Suzuki นะฮะยังมีอีกมากมายนะครับผม ชเวฟ
เอ้า ชเว
ชเวฟ
บ
อยู่ไทยมานี่ก็ยังเจอกันนะครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมขณะนี้ตี้อยู่ในงาน Japan Mobility สองพันยี่สิบสาม ครับ และตอนนี้เราอยู่หน้าบูธ Suzuki เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถยนต์ Suzuki ที่เป็นรถคอนเซปต์ต้นแบบทั้งหลายแหล่นะครับผมเป็นรถ EV ที่เขาพานำมาโชว์มากมาย และยังมีรถเล็ก K-car ที่เป็นรถ signature ของเขาเลยที่เขาแบบเชี่ยวชาญและผลิตออกมาได้เก่งมากๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบูธดีกว่า มีอะไรน่าสนใจเยอะ ไปดูกัน Suzuki เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นรถเล็กที่แบบยอดฮิตมากในที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม แต่ว่ายุคสมัยตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนไปเป็นรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ ดังนั้นตัวเนี้ย คือ concept car รถไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะเนี่ยนะครับผมเป็นเจ้าคอนเซปต์เนาะซึ่งสเปคจริงๆแล้วอ่ะมันยังไม่ได้มีอะไรมากมายแต่เขาบอกแค่ว่าเขาอ่ะอยากจะทำให้รถไฟฟ้าคันนี้ สามารถวิ่ง range ได้เฉลี่ยประมาณสัก สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้งนะซึ่งมองแล้วมันก็คือมันคือไซส์รถ K-car ของที่ญี่ปุ่นนะนะแต่ตามสไตล์รถคอนเซปต์นะไฟหน้าก็จะแบบล้ำๆอลังอลังหน่อย ล้อก็จะเป็นแบบสไตล์รถ EV ทึบๆแบบเนี้ยยางก็จะเป็นยางแบบ Bridgestone แบบเป็นยางคอนเซปต์เขาอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะดู แปลกๆล้ำๆหน่อยเนาะ เนี่ยดูไฟเลี้ยวเห็นไหมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็จะเป็นอย่างเงี้ยนวลดีนะ อ๋อ thank you อ่ะเรามาดูภายในกันนะครับภายในของเจ้าตัวนี้นะฮะวัสดุมันเนี่ยแบบโอ้โหเรียกง่ายว่าเนี่ยฮะวัสดุคือเป็นแบบผ้าเนาะชื่อรุ่นมันคือตัว eWX นะครับผม วัสดุเนี่ยเป็นผ้าเนี่ยมีเคส AirPods ด้วยโอ้โหหน้าตาดูดีดูสวิตช์ เอ ซี สิ ปุ่มต่างๆนานาที่เขาทำขึ้นมานี่แบบว่าถ้าเป็นรถคันนี้ออกมาจริงๆนะแล้วหน้าปัดเป็นจอ แอล ซี ดี สกรีนอย่างเงี้ยนะลองว้าวอ่ะ ปุ่มคันเกียร์เองก็อลังนะเนี่ยเป็นลูกบิดเลย พี อาร์ เอ็น ดี นะฮะสวิตช์กระจกไฟฟ้านี่มีเบาะอุ่นด้วย วัสดุเบาะดีนะมันเป็นเหมือนเบาะโซฟานะครับผม แล้วตัวหลังคาเนี่ยดูสิ ตัวกระจกหน้า มันโค้งไปอย่างเงี้ยโอ้โห เรียกง่ายว่าแบบล้ำนะครับผมช่องเก็บของตรงนี้นะฮะมันเป็นแบบตะข่ายให้มานะฮะแบบว่าก็เป็นดีไซน์แบบว่า อย่า <laughs> มันเป็นแบบดีไซน์ตะข่ายตรงนี้ออกมานะครับผม แล้วก็ แล้วก็ประตูด้านหลังในกระจกเป็นแบบ frameless นะฮะไร้กรอบนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นตะข่ายเก็บของเหมือนกัน ด้านล่างตรงนี้นะฮะตัวเจ้าตัวรถคอนเซปต์เองเนี่ยมันก็จะมีแบบสไตล์เบาะหลังเนี่ยเป็นที่เก็บของก็เป็นแบบตะข่ายแต่ว่าถ้าเกิดผลิตจริงๆอ่ะเขาไม่น่าจะให้เป็นแบบนี้หรอกเนาะน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ดีไซน์ผ้าหลังคาเนี่ยดูดิอลังล้ำมากเลยนะต้องบอกแล้วว่าจริงๆแล้วดีไซน์จริงๆทรงกล่องทรงเหลี่ยมแบบเนี้ยถือว่ายอดฮิตมากในประเทศไทยนะแต่ว่ามันไม่ได้ขายอะเนาะก็แอบเสียดายเหมือนกันนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเจ้า Suzuki eWX นะครับผมก็เรียกง่ายว่าเป็น concept car รถไฟฟ้าขนาดเล็กสำหรับใช้งานในเมืองเนาะดูโดยรวมก็ล้ำดี ถ้ามีขายจริงๆก็คือเจ๋งเลยแหละพาดูคอนเซปต์ EV มาแล้ว สิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้อีกหนึ่งคันเลยคือเจ้า crossover คันนี้ครับผมคือเรียกว่า eVX นะครับผมยังเป็น concept car อยู่นะที่เป็นรถไฟฟ้า crossover ของค่าย Suzuki เขานะครับหน้าตาดูได้ง่ายว่าล้ำเลยพาดูรอบคันดีกว่าแบบรวดเร็วอ่านี่นะฮะเจ้า eVX คันนี้นะครับผมเนี่ยจะต้องเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Suzuki แน่นอนครับคันนี้ครับพลาดไม่ได้เลยนะครับผมทรงเป็น crossover ขนาดรถเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับ Kicks หรือเจ้า เอช อาร์ วี มากนะครับผมแล้วก็คันนี้เขา confirm แล้วว่าจะมีเวอร์ชันผลิตขายจริงเบื้องต้นปีน่าจะประมาณ สองพันยี่สิบห้า ครับน่าจะได้เห็นกันนะของจริงนะแต่หน้าตาน่าจะไม่ได้แบบคันนี้เป๊ะหรอกเพราะว่าคันนี้เรียกง่ายมันยังเป็น concept car อยู่นะฮะด้านหน้าเนี่ยคือปิดทึบไฟก็ยังไม่ใช่ไฟจริงๆอ่ะแต่ว่าเป็นแบบถ้าเป็นหน้าตานี้จริงๆนะเป็น daylight แบบนี้และเป็น แอล อี ดี อยู่งี้นะเรียกง่ายว่าโคตรดุชอบจริงคือ daylight สองชั้นมีข้างบนข้างล่างด้วยรถรถตัวขายจริงน่าจะมีชั้นเดียวไม่น่ามีมาคู่นะฮะผมรุ่นเนี่ยความสำคัญของมันนะอยู่ที่ว่ามันจะเป็นรถ Suzuki ตัวแรกเลยที่จะเป็น EV แล้วเอาไปขายทั้งโลกนะครับผมเขาอาจจะใช้เวลาพัฒนาอีกนิดนึงนะอาจจะช้านิดหน่อยนะครับผมแหมแต่ว่าภายนอกเนี่ยถ้ามันออกแบบมาแล้วเป็นพวกมือเปิดประตูเรียบๆแบบนี้จริงๆนะเจ๋งเลยนะตัวล้อเองอันนี้น่าน่าจะเป็นล้อแบบคอนเซปต์อยู่รถที่ขายจริงไม่น่าใช้ล้อแบบนี้หรอกแต่ว่าถ้าได้ล้อแบบนี้มาจริงๆนะเขาด่าตายห่าแน่เลยเนี่ยเพราะว่าคีบอย่างเงี้ยล้างยากแต่พอมันเป็น crossover เนี่ยมันก็จะมีพวกโป่งใช่ไหมครับโป่งรอบคันอะไรเงี้ยเนาะกระจกมองข้างจริงก็ตัวที่ขายจริงอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าทำมาเรียวแบบนี้นะโคตรล้ำนะครับผมอ่านะครับดูด้านท้ายกันครับด้านท้ายเนี่ยโลโก้ eVX นี่คือใหญ่มากชัดเจนมาเลยว่านี่คือ eVX นะฮะไฟท้ายเป็นแบบสมัยนิยมแล้วเป็น แอล อี ดี เส้นๆแบบนี้คือรถทุกคันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้หมดรถที่เป็นทรง crossover จริงๆแล้วสปอยเลอร์ช่วงหลังเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆคันก็จะเป็นทรงแบบเนี้ยนะฮะเป็นแบบชิ้นเดียวใหญ่ๆนะฮะหลังคาเป็นหลังคากระจก panoramic ครับผมตัวที่ขายจริงนั้นตัวที่จะผลิตขายจริงนั้นจะได้แบบนี้ไหมเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันครับผม Open inside thank you โอเคนะครับ เราพามาดูภายในของเจ้า eVX คันนี้นะครับผม โอ้โห ดูหน้าปัดนี้เรียกว่าล้ำมาก ถ้าได้แบบนี้มาจริงๆนะ อื้อหือเลยอะ แต่คิดว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูเวอร์ชันขายจริงผลิตจริงดีกว่าจะเป็นยังไงนะฮะ พวงมาลัยถ้าได้เป็นแบบมีไฟแบบนี้ก็รับรองว่าว้าวแน่นอนนะครับผม ช่องแอร์เป็นแบบคีบๆเนาะ พวกปุ่มต่างๆเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นทัชสัมผัสฝังในเนื้อคอนโซลเลย ดูคันเกียร์ซะก่อน โอ้โห เป็นคริสตัลเนาะ ที่วางแขนตรงนี้นะครับผม แป้นเบรก แป้นคันเร่งอะไรแบบนี้เนาะ เฮ้ย นี่มันรถแห่งอนาคตจริงๆนะเนี่ย <laughs> ดูสิ หลังคากระจกแบบโคตรกว้างเลย เสา A B C คือเล็กมาก ตัวเบาะเองก็เป็นทรงแบบสปอร์ตแบนๆเงี้ยเนาะ ตามสไตล์รถไฟฟ้านะฮะ แต่แบบที่บอกทั้งหมดที่เราเห็นคันนี้คือเป็นรถคอนเซปต์นะ ยังไม่ใช่รถขายจริง มาดูแผงประตูหน่อยดีกว่า วัสดุนี่เป็นผ้านะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีไฟ ambient แล้วก็มีเป็นร่องๆแบบนี้ ถ้าตัวขายจริงให้เป็นร่องแบบนี้มามีโกรธอะ ดูดฝุ่นยังไงอะ เออ ตัวแผง panel ปรับกระจกพวกนี้นะฮะ เป็นแบบคริสตัลหมดฮะ เป็นแบบใสดูดิเนี่ย เนี่ยมือทะลุได้ ล้ำว่ะ อันนี้ล้ำ ตัวเฟรมกระจกเป็นแบบเป็นกรอบ แต่ว่าเป็นแบบกรอบบางนะครับ แต่ว่าตัวขายจริงอ่ะจะเป็นยังไงต้องรอดู เพราะอันเนี้ยมันเป็นกระจกเปิดไม่ได้นะครับผม
โอเค
โอเค เราพามาดูด้านหลังคร่าวๆนะครับ ด้านหลังจริงๆเนี่ยเบาะตัวเนี้ยดูดิ ทรงมันสปอร์ตมากเลยนะเนี่ย จะบอกมันเป็น crossover รถออฟรถลุยไม่น่าใช่ ถ้ามันมาทรงเนี้ยแม่งซิ่งเลยอะนะ ก็เป็นไซส์รถที่แบบขนาด เหมือนที่ว่าแหละ ด้านหลังนี่จะดูกว้างกว่า Kicks กว่า เอช อาร์ วี ด้วย แต่ว่าพอมันเป็นทรงเนี่ย headroom มันจะน้อย ตัวเบาะมันแทบจะชนกับหลังคาเลยนะฮะ ถ้าเราตัวสูงหน่อยนั่งเนี่ยชนแน่ๆแหละนะ นี่เดี๋ยวเจ้า eVX Concept นี่คือ โดยรวมก็หน้าตาดูดีนะ หน้าตาดูดี ส่วนว่ากันเรื่องที่ความที่เป็นรถไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้มันจะมีช่องชาร์จไฟนะทั้งสองที่ในตำแหน่งเดียวกัน มี มีที่ฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งขวาด้วยนะครับผม รถคันต้นแบบเนี่ยนะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับผม range เนี่ยอาจจะวิ่งได้เฉลี่ยประมาณสัก ห้าร้อย กิโลเมตรบวกลบเนาะ แต่ว่าเวอร์ชันที่ขายจริงจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราต้องมารอดูละเอียดกันอีกทีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ น่าสนใจไหมสำหรับเจ้า eVX คันนี้นะครับผม แต่ว่าพาดูเราอะพาดูเจ้า eWX คันนั้นไปแล้วเนาะที่มันทรงเหลี่ยมๆหน่อย แต่คันเนี้ยเป็นทรง crossover หน่อยคือเจ้า eVX นะฮะ โดยรวมต้องรอขายจริงแหละ รอดูเวอร์ชันขายจริงว่าเป็นยังไง อันนี้มันเป็นแค่คอนเซปต์ที่เขาวางมาว่า Suzuki อยากจะพัฒนารถไฟฟ้าทำรถ crossover จริงๆเขาเด่นเรื่องรถเล็กอยู่นะ รถพวกรถ K-car ในญี่ปุ่นนะเออ แต่ว่าต้องรอดูว่าพอเขาทำแนวเนี้ยจะเป็นยังไง เพราะถามว่าเจ้า Suzuki Jimny เขาทำมาก็ไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมอ่าสายลุยเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ประวัติเขาก็ดีนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมขณะนี้เราอยู่ในรถเด่นอีกคันในบูธ Suzuki นะพลาดไม่ได้เลยคันนี้คือ Swift Concept ครับผม เจ้า Swift Concept คันนี้มันอาจจะแบบใกล้เคียงที่จะผลิตจริงแล้วละมั้งคิดว่านะเพราะว่าดูอะไรหลายๆอย่างแล้วแบบว่ามัน มันดูค่อนข้าง แจ๋วมากเลยเดี๋ยวพาดูกันดีกว่า นี่คือรอบคันภายนอกนะครับของเจ้า Swift นะครับผม โอเคดูภายนอกก่อนดีกว่า ไฟหน้าแบบนี้คิดว่าอาจจะยังไม่ได้ขายจริงก็ได้นะตัวที่ขายจริงอาจจะไม่ใช่แบบนี้เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นคอนเซ็ปต์ยังเป็น production อยู่มันไม่มีพวกโลโก้อะไรเลยแต่ว่าโอเคไฟหน้าน่าจะเป็น แอล อี ดี มี Daylight ด้านหน้าเนี่ยมีพวกเซ็นเซอร์ park ข้างหน้านะครับผมแล้วก็มีกล้องหน้าด้วยอันนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของเรดาร์หน้านะครับ ตัดหมอกก็ แอล อี ดี เครื่องตัวเนี้ยยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่ว่าเป็นไฮบริดแน่ๆนะครับผมหน้าตาดูดุดันมากรถก็ body มันคล้ายๆกับตัวเดิมอะนะแต่ว่า หัวรถเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนไม่เหมือนละแล้วก็ท้ายรถอะไม่เหมือนแน่นอนครับ ล้อยังเป็นคงให้ล้อเป็นแบบขนาดสิบหกนิ้วอยู่นะแต่ว่าตัวเนี้ยมีดิสเบรกให้สี่ล้อเลยนะครับสเกิร์ตข้างมีให้ กระจกมองข้างสีดำมี เลนส์ตรงนี้ด้วยหมายความว่าไงหมายความว่ามีกล้องสามหกศูนย์แน่นอนครับผม อ่าเนี่ยพาดู ดิสหลังก็มีให้นะอ่าโอเคดิสสี่ล้อแล้ว โอ้แต่อยากจะบอกว่าเจ้าคอนเซปต์คันนี้เนี่ย หลังคาที่ตัดดำนะมันไม่ใช่เป็นดำด้านดำเงาเงานะมันเป็นแบบมีเกล็ดด้วย สวยมากครับสปอยเลอร์หลังก็ซ่อนเลยแอบๆเล็กๆอยู่ข้างในนี่แหละ ส่วนด้านท้ายรถเหรออือหือเฮ้ยชอบท้ายเนี่ยท้ายเนี่ยสวยมากดูดุกว่าเดิมเยอะเลยฮะ แต่แค่ว่าไฟท้ายยังไม่รู้ว่าตัวที่เป็น final ที่ผลิตขายจริงอาจจะเป็นแบบนี้ไหมเพราะว่า อันนี้น่าจะยังเป็น production อยู่แต่ถ้าใกล้เคียงแบบนี้คือก็ถือว่าสวยมากนะครับ ด้านหลังก็ เซ็นเซอร์หลังมีให้สี่จุดนะ มีกล้องหลังให้ด้วย เฮ้ยก็เรียกง่ายๆว่ามีเซ็นเซอร์รอบคันอะเออ เดี๋ยวดูภายนอกคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันดีกว่าครับ มา เปิดภายในดูกัน ช่วย หน้าตามันดูดีกว่าเดิมอีกนะแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าพวกพวงมาลัยอะ feeling มันยังคล้ายๆตัวเดิมนะฮะไหนดูแผงประตูซิแผงประตูนี่เป็นสีแบบ two-tone นะตัดกันนะฮะวัสดุนี่เป็นพลาสติกแข็งอยู่นะครับตัวเนี้ยตัดสีขาวมาก็เพิ่มมิติเนาะแล้วก็มี shape สีเงินตรงนี้ ส่วนไอ้พวกสวิตช์กระจกอะไรต่างๆก็คล้ายๆเดิมฮะปรับให้มันดูละมุนมากขึ้นครับผม โอ้ยมาดูแผงนี่ดีกว่าโอ้โหปุ่มเต็ม นี่เรียกว่าออปชันความปลอดภัยนี่คือจัดเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกล้องสามหกศูนย์แบบ พี แคส ปิด traction รักษารถอยู่ในเลน auto start stop อะไรแบบเพียบเลย ตัวเบาะนี้ก็ค่อนข้างดูสปอร์ตนะ ปีกมันสูงดีอะน่าจะโอบกระชับดีเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดูหน่อยสิ ชวบ ลองเข้าไปนั่งดูหน่อยครับ เฮ้ยเจ๋งอะ เอานะฮะ โอ้ภายในห้องโดยสารก็ เฮ้ยดูดีนะ หน้าปัดอย่างเงี้ย หน้าปัดสวยอะ่ะ เออ แล้วมันกดดูอะไรน่าได้น่าจะได้อีกหลายอย่างนะครับผม แต่ว่าคันนี้มันกดไม่ได้ พวกปุ่ม multifunction อยู่ตรงนี้ชัดเจนอยู่แล้ว วัสดุหนังที่หุ้มพวงมาลัยเนี่ยออกมาดูดีเลย ไหนแอบดูซิ เฮ้ย มีกระจกบานใหญ่แล้ว โอ้โห บานใหญ่จริง เฮ้ยให้ให้กระจกใหญ่แล้ว ให้สองข้างด้วย ใหญ่กระจกใหญ่ทั้งสองข้าง กระจกตัดแสงเป็นแบบธรรมดาอยู่ตามสไตล์รถเล็กเนาะ มีไฟส่องแผนที่ให้ตรงนี้นะครับ จอกลางนี่เรียกว่าอลังใช้ได้ในสเปคญี่ปุ่นนะ แต่ว่าสเปคที่ขายในบ้านเราจะเป็นยังไงเนี่ยไม่รู้ นี่ดูทีวีได้ด้วย นี่รถคอนเซปต์จริงเหรอเนี่ย เออให้มีมีของเล่นขนาดนี้เลยอะเออ อันนี้ช่องแอร์ก็จะเล็กนิดนึงฮะ แต่สวิตช์แอร์นี่สิ เฮ้ยโอเคนะสวิตช์แอร์แบบ เป็นแอร์ auto แบบหนึ่งโซนนะฮะ ปรับทิศทางลมได้ตามที่เราต้องการได้นะครับผม แล้วก็ ไอ้ปุ่มเนี่ยเป็นปุ่มเพิ่มลดอุณหภูมิฝั่งนี้เป็นเพิ่มลดลมแอร์นะครับผม แล้วก็ช่องใส่ซีดีอยู่ตรงนี้ ด้านล่างมี ยู เอส บี ให้หนึ่งตำแหน่งนะครับผม แล้วก็มีช่องชาร์จไฟเป็น Type A นะสองที่ แล้วก็มี Power Outlet หนึ่งรู คันเกียร์ก็หน้าตาคล้ายๆกับตัวเดิมนี่แหละ ก็คุ้นๆกันอยู่แล้วนะฮะ พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็มี manual มี M ดังนั้นหมายความว่า ที่พวงมาลัยมี Paddle Shift นะฮะ ทั้งสองข้างครับผมเฮ้ยมันก็ดูดีนะ และก็นี่ เบรกมือไฟฟ้าแล้วจ้า คันนี้มีอุ่นเบาะด้วย แต่สเปคบ้านเราไม่มีหรอก ถ้าเกิดเอาเข้าไปขาย ตรงนี้เป็นที่วางโทรศัพท์ แต่ว่าไม่ใช่ wireless charge นะ ถ้ามีคอนโซลเท้าแขนตรงนี้ได้นะ แจ๋วเลยครับผมนะแอบมาดูเก๊ะด้านข้างสิไอ้เก๊ะใส่ของก็มีให้ให้พอสมควรนะ feel นั่งอ่ะค่อนข้างกระชับดีนะสำหรับเจ้า Swift ตัวเนี้ยนะ ที่มองว่ามันเป็นรถเล็กใช้งานในเมืองที่ปกติมันขับดีอยู่แล้ว Swift อะแต่ตัวนี้เขายังคงเอกลักษณ์อยู่ คล้ายๆเดิม แต่ว่าคิดว่าการขับขี่น่าจะดีขึ้น พวกหน้าตาฟังก์ชันอุปกรณ์ต่างๆ พวกหน้าปงหน้าปัด แผงสวิตช์บนแดชบอร์ดต่างๆ นานานี่คือทำออกมาดูใช้งานง่ายขึ้นอะจอกลางก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้ามันขายจริงแล้ว แล้วถ้ามีในบ้านเรามันคงไม่ใช่จอเนี่ยตีว่านะมันจอเล็กอยู่แล้วล่ะ แต่ที่ชอบอย่างเลยชอบหน้าปัด เนี่ยหน้าปัดมันล้ำมากเลยอะเออ เดี๋ยวเราพาไปดูเบาะหลัง ด้านแผงประตูหลังพอเปิดมาปั๊บดีไซน์แผงประตูเนี่ยมันจะเป็นแบบสีเดียวแล้ว ไม่ใช่ two-tone เหมือนแผงประตูหน้านะครับ ก็เข้าใจได้ว่าจุดเด่นอยู่ข้างหน้ามากกว่า แต่ว่าช่องแผงประตูหลังก็มีที่วางขวดน้ำขนาดเล็กให้ ห้องโดยสารด้านหลังจริงๆแล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะ แต่ก็พอนั่งได้แต่ที่ลองเข้าไปนั่งดู พื้นที่ด้านหลังเนี่ยนะครับผมก็เอาจริงๆแล้วถ้ามองว่าไซส์ตัวตี้อ่ะค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมถามว่านั่งสบายได้ไหม ก็นั่งใช้ได้ในระดับหนึ่งตามสไตล์รถ compact car นะครับผมวิ่งในเมืองคือใช้งานนั่งสบายอยู่แล้ว แต่ว่ากรุงเทพเชียงใหม่นั่งได้ไหมนั่งได้ก็ยังโอเคอยู่ แต่ก็อาจจะแบบเออมันก็ไม่ได้แบบหรูแบบ Camry Accord นี่ใช่ไหมมันคือรถเล็กเนาะเข้าใจได้อยู่นะครับผมเฮ้ยแต่เพิ่งแอบเห็นนะเมื่อกี้นั่งหน้าไม่เห็น นี่นี่นี่ที่ตี้บอกว่าทำไมมันไม่มีที่เท้าแขน มันมี นี่ที่เท้าแขนมันซ่อน อยู่ตรงเบาะหน้า เออ แต่มันไม่ได้เป็นคอนโซลกลางแบบนี้ ส่วนด้านท้ายรถนะครับผม ถ้าเราลองเปิดฝาท้ายดูนะ นี่ ก็ เบาะด้านหลังอ่ะพับได้ปกติ หกสิบสี่สิบ นะครับผม แล้วก็มีที่กั้นสัมภาระมาให้ ในหลุมยางอะไหล่ก็ โอเคปกติ Swift บ้านเราก็ไม่มียางอะไหล่อยู่แล้วเนาะเขาให้เป็นชุดปั๊มลมฉุกเฉินนะฮะ แต่ฝาท้ายไฟฟ้าอย่าไปหวังนะ แต่ว่าชุด keyless ก็มีให้ มีเปิดสวิตช์ทั้งฝาท้ายได้นะครับผม มีปุ่มด้านข้างด้วย โดยรวมแล้วจริงๆแล้วอ่ะตัว Swift ใหม่เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากพอสมควรครับ แต่ว่าต้องรอดูตัวที่ผลิตขายจริงว่าขุมพลังไฮบริดเขาอ่ะจะเป็นแบบไหนนะฮะ จะเป็นไฮบริดแท้ๆเลย หรือจะเป็นแค่แบบ mild hybrid หรือเปล่า อันเนี้ยที่ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า น่าสนใจอย่างหนึ่งในอนาคตถ้าแบบนี้ตัว Swift นี้มีมาแล้วเป็น Swift Sport เนี่ยมันน่าจะแบบโอ้โห น่าจะว้าวนะ เพราะว่า Swift Sport ที่ผ่านมามันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ทุกรุ่นนะ Swift Sport มันค่อนข้างทำมาแบบเด่นมาก นะครับ นี่ก็คือการ พาดูคร่าวๆนะกับเจ้า Suzuki Swift Concept ตัวใหม่นะครับ เจอกันกับ Swift โฉมนี้ตอนที่ขายจริงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผม เพราะเจ้าคอนเซปต์นี้เรียกง่ายว่ามันก็ใกล้เคียงของจริงมากแล้ว นอกจากสีฟ้าที่ว่าดูสวยแล้ว มันยังมี สีนี้ด้วยนะ เออ สีไข่ไข่อะเป็นโทนเดียวไม่ใช่ two-tone แต่ถามตัวตี้ ที่ชอบแบบนี้มากกว่านะ สีเนี้ยสวยกว่า โอเคครับ หลังจากที่ดู รถที่เป็นคอนเซปต์อะไรมาแล้วเนาะ เรามาดูรถ ที่เป็นเคคาคันเล็กๆ น่ารักน่ารักดีกว่านะฮะ เหลี่ยมๆเนี่ยเลยเนี่ยแหละ Suzuki Every Wagon นะครับผมนะเราพามาดูรอบคันกันคร่าวๆดีกว่าครับว่ารถตู้เล็กๆที่ยอดฮิตมากในญี่ปุ่นเนี่ย ข้างในมันมีอะไรบ้างเป็นไงกัน นี่เลย ตามสเปคคร่าวๆ เครื่อง หกร้อยห้าสิบแปด ซีซี ตีสักหกร้อยหกสิบ ซีซี เนาะ สามสูบ เออ หกสิบสี่ แรงม้า ถ้าตามแคตตาล็อกเขาว่ามีเทอร์โบด้วยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจริงๆมีไหมนะครับ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านเยนเนาะ ก็ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเนี่ยแต่คันนี้น่าจะเป็นตัวเริ่มต้น อ่า ไฟหน้ามันเลยยังเป็นไฟหน้าธรรมดาอยู่ ไม่ใช่ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Xenon อะไรพวกนี้เลยนะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนธรรมดาหลอดไส้เลย นะครับ ล้อยังเป็นล้อกระทะขอบ สิบสอง นิ้วอยู่ อ่า ทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ น่ารักน่ารัก ตะมุตะมิมาก จริงๆ คันนี้นะครับ โอเค ถึงจะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นล้อกระทะนะ รถที่ญี่ปุ่นทุกคันนะส่วนใหญ่จะมีพวก กล้อง เอ ดาส แบบนี้เนาะ มีระบบความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย มีก็คือเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานอะ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้น แต่ทุกอย่างก็มีให้นะครับผม อ่า มาดูภายในดีกว่า น่ารักอะ ดูดิ หน้าปัดโคตรล้ำเลยอะ โอ้ย ดูดีนะเออ ช่องแอร์ก็เป็นแบบเนี้ยเป็นแบบกลมๆบิดธรรมดาเนาะ พวงมาลัยก็คุ้นตาอยู่แล้วตั้งแต่คล้ายๆกับ Swift บ้านเรา เซียสหรืออะไรก็ตามก็เป็นพวงมาลัยทรงนี้หมดนะครับฝั่งนี้นี่ได้แอร์ออโต้อ่าฮะ แอร์ออโต้เพิ่มลมปรับลมปรับทิศทางลมอะไรได้นะฮะ บอก outside temp ได้ด้วยเออ นะฮะส่วนจอพวกนี้มันเป็นจอ option อยู่แล้วแล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะเลือกใส่จออะไรเพราะว่ารถที่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆซื้อรถมาไม่ได้มีวิทยุให้เนาะเราต้องใส่กันเองนะครับตัวรถจริงๆแล้วอาจจะแบบไม่ได้นั่งสบายอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นแบบรถที่แบบซิตี้คาร์ที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะฮะเป็นคันเล็กๆอะเนาะ ดังนั้น ที่บังแดด มีกระจกให้ กระจกไม่เล็กด้วย โอ้โห อันนี้เซอร์ไพรส์ถ้าบ้าน อันนี้เซอร์ไพรส์ถ้าบ้านเราอะไม่มีนะอย่างเงี้ย อ๋อมีให้ด้านเดียวและด้านบนน่ะยังมีกล่องเก็บของด้วยนี่เออไว้ใส่เอกสารใส่อะไรได้ เนี่ยเห็นไหมญี่ปุ่นเขาดีเขาเก่งตรงเรื่องการใช้พื้นที่ทั้งหมดอะให้แบบมันมีประโยชน์นะฮะเขาจะไม่ปล่อยอะไรให้มันว่างเลยนะฮะคันนี้นะครับประตูเป็นประตูสไลด์ข้างนะอ่าแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะรถแบบนี้ไม่มีประตูไฟฟ้าอยู่แล้วล่ะอ่านี่เป็นประตูแบบแมนนวลนะครับ อ่าสงสัยกันไหมอันนี้คืออะไร จริงๆอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกเหมือนรถเป็นรถ rail cab อะครับผมคือ เราสามารถเปิดฝาท้ายใช่ไหมฮะแล้วก็ ดันถาดตัวเนี้ยลงไปที่พื้นด้านหลังนะครับผมแล้วก็เข็นรถ รถเข็นนะขึ้นมาจอดแล้วก็เกี่ยวล็อกได้เลยนะฮะคือไว้สำหรับแบบคนที่พิการหรือว่าบ้านที่มีคนแบบชราแล้วเดินไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นยังไงกับเจ้ารถจิ๋ว คันนี้นะฮะน่าสนใจนะแต่เรายังมีคันอื่นในงานที่น่าสนใจที่เป็นรถเล็กอีกเดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อครับ เอาล่ะครับเรามาดู รถเล็กที่น่าใช้อีกคันหนึ่งในบูธ Suzuki นะครับผม คันนี้เลย Suzuki Smile Wagon R ครับหลายคนอาจจะคุ้นชินกับคำว่า Suzuki Wagon R ในบ้านเราเพราะว่ามีกลุ่มคนเล่นเยอะพอสมควรใช่ไหม Wagon R เนี่ยมันจะเป็นรถเคคาขนาดเล็กของญี่ปุ่นเนาะที่แบบ คนส่วนใหญ่เขาก็ใช้กันอะ เรามาดูคันนี้ดีกว่ามันเป็นตัวใหม่ปัจจุบันละเป็นยังไงบ้างมาดูกัน คันนี้นะครับผมรุ่นย่อยมันคือนี่เลย Smile Wagon R Hybrid S Limited ครับ คันนี้เป็นไฮบริดนะค่าตัว ตามป้ายเนี่ยเขาอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเยนนิดๆตีเป็นเงินไทยก็ประมาณไม่ถึงห้าแสนบาทอะ เออราคามันไม่แพงนะมันถือว่าเป็นรถซิตี้คาร์ที่คนในเมืองนิยมใช้กันมันเป็นรถเล็กที่ ไม่ได้จุฟังก์ชันเทคโนโลยีอะไรมากมายอะนะแต่ว่าก็เรียกง่ายว่าความปลอดภัยพื้นฐานมีให้ครบแล้วก็ตัวรถฟังก์ชันมีให้แบบพอดีไม่กินน้ำมันไฟหน้า แอล อี ดี Daylight แอล อี ดี มีให้ครบนะ ถ้ามีกล้องหน้าให้แบบนี้ กล้อง สามหกศูนย์ ต้องมาแล้วล่ะ ซึ่งด้านข้างนะครับเนี่ยจะมีโลโก้ไฮบริดชัดเจนเลยนะฮะกับไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงแก้มนะ รุ่นนี้ไฟเลี้ยวไม่ได้อยู่กระจกข้างนะ แต่ที่กระจกข้าง นี่มีกล้องให้เห็นไหมเออเขามีกล้องให้นะแสดงว่ารถคันนี้มีกล้อง สามหกศูนย์ นะฮะ ถึงจะเป็นไซส์รถขนาดนี้แต่เขาก็ไม่ได้ให้ล้อขี้เหร่มากนะ เขาให้ล้อขอบ สิบสี่ นิ้วนะ แต่เป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้จริงๆ พอเป็นรถเล็กเนี่ย มันคือประตูสไลด์ด้านข้างนะครับ มีให้ทั้งสองข้างนะ ประตูสไลด์เนี่ย ด้านหลังก็เป็นทรงท้ายตัดเลย นี่โลโก้ชัดเจนครับ Smile Wagon R Hybrid นะฮะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย นี่มีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดด้วยด้านหลัง อ่าก็ถือว่าให้มาครบเนาะ มันเป็นรถเล็กที่ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นประตูสไลด์ เรามาดูข้างหลังดีกว่าว่าแค่ไหน เปิดนะครับ เฮ้ย ประตูไฟฟ้าด้วย เอ้ย สไลด์ไฟฟ้า สไลด์ไฟฟ้า เฮ้ย กว้าง กว้างเฉยครับท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าตัวพนักพิงหลังเตี้ย มันห่างกับกระจกหลังแค่ประมาณคืบเดียวเองนะ เออ แต่ว่าพื้นที่ใส่ของด้านหลังเนี่ย ไม่ต้องไปหวังเลยดีกว่า ถ้าถ้าจะนั่งหลังให้สบาย มองว่าถ้าเน้นใช้งานในเมืองเดินทางจากจุด A ไปจุด B ขับสั้นๆ ใกล้ๆ แล้วต้องการรถเล็กน่ารักขนาดนี้ แล้วเบาะหลังนั่งสบาย พี่แพรนั่งได้ชิลเลย กว้างขนาดเนี้ย ดูสิ พื้นที่วางขวาเหลือเท่าเนี้ย พื้นที่หัว ก็เหลืออีกเยอะ นี่ผ้าหลังคาเป็นลายตัดๆแบบนี้ สวยว่ะ เออเว้ย ไหนนี่ปุ่ม keyless มี นี่ปุ่มประตูไฟฟ้านะฮะ มี park ด้วยเห็นไหมให้มาครบนะ คันนี้ถือว่าให้มาครบ เฮ้ย ข้างหน้าก็นั่งสบายว่ะ ทัศนวิสัยดีด้วยนะ โปร่งมากเลยอะเนี่ยเสา A มันมีรู อ่า เนี่ย มันทำให้เรามองแล้วชัดเจนขึ้นอะเออ เว้ย ไหนดูที่บังแดดสิ อ่า มีกระจกให้ เออ มีกระจกให้ ฝั่งนี้น่าจะมีนะ อ่า มีให้ มีให้ โอเค แต่กระจกมองหลัง ไม่มีตัดแสงออโต้นะ ไม่มีสัก ไม่มีตัดสักแสงอะตัดอะไรก็ไม่ได้ อันนี้ให้หน่อยก็ได้มั้ง เออ มีช่องวางแก้ว ถาดวางของ พวงมาลัยไม่มีอะไร มีแค่ปรับเครื่องเสียงมัลติฟังก์ชันอย่างเดียวนะครับ จอหน้าปัดเองเนี่ยเป็นจอแบบสีล้ำมาเลย ดูอะไรน่าจะไม่ได้มากนะ ดูพวกทริปอัตราสิ้นเปลือง อืม อะไรประมาณแค่นั้นนะฮะ ไม่มีวัดรอบนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที อยู่แล้ว แค่นี้ไม่มีอะไร แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ได้นะฮะ ปรับทิศทางลมอะไรได้ อันนี้ก็เหมือนพวก Suzuki Every อ่ะ เออนะ แต่ที่ชอบคือจอเขาอะจอที่ญี่ปุ่นมันดูดีมาก โคตรคมชัดเลยอะแล้วก็มีปุ่มนี้ด้วย กดซิ นี่ กล้อง สามหกศูนย์ หมุนสแกนเช็คก่อนรอบคัน ดูจาก GoPro อาจจะไม่ชัดนะ แต่จริงๆ โคตรชัดเลย กล้องมันชัดจริงจังมากอะ ดูดิ มันดูได้แบบหลายมุมมากเลยนะ เจ๋งอะ ถึงจะเป็นรถเล็กแต่ความปลอดภัยเขาให้มาพอสมควรนะ เออ พวกเตือนรักษารถในเลน เตือนการชนอะไรเงี้ยเขามีให้นะฮะ ดีงามนะท่านผู้ชมกับรถที่เป็นไซส์นี้แล้วก็มีของให้ขนาดเนี้ย มองว่าเป็นรถที่ใช้งานในเมืองได้จริงนั่งสบายแล้วก็ ไม่ได้แคบนะในรถอะพูดเลยในรถอะไม่ได้แคบ คันนี้คือนี่เลย Suzuki eVerry นะครับ เป็นรถคอนเซปต์อยู่เนาะ เป็นคอนเซปต์รถขนาดเล็กแต่เป็นไฟฟ้านะ อ่า เอาง่ายๆว่าไฟนงไฟหน้ามันจะต่างกับคันเมื่อกี้แล้วที่เราพาไปดู Every เมื่อกี้นะ คันนั้นจะเป็นไฟหน้าธรรมดา แต่คันนี้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เออ นะฮะ ล้อก็เป็นล้อกระทะเล็กๆเลยแหละฝาครอบเหมือนเดิมนะครับผม อ่า เขาเรียกว่าเป็นรถขนส่งแบบไฟฟ้าที่น่าสนใจนะ มีที่เก็บของมีอะไรเยอะอยู่นะครับผม นี่เลย ถึงจะดูมันธรรมดานะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีให้ครบนะ แอร์ออโต้มีให้ เออ มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยเหรอเนี่ยคันเนี้ยทำไมมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วย มี Power Outlet แล้วก็มีเสียบปลั๊กไฟบ้านได้ด้วย เออ นี่ดีนะ แอร์ Auto มีให้ คันเกียร์เป็นคันเกียร์ position นี่คุ้นเคยนะ เหมือนรถไฟฟ้านะ อ่า เหมือนให้ เหมือน เหมือนพีอุสแหละ เอาคุยอย่างนี้เลย เข้าเกียร์อย่างเงี้ย โตโยต้าชัดๆ โอ้โห โอ้โห นี่ นี่ ดูก่อน Wagon R กระจกมองหลังเป็นแบบธรรมดา แต่คันนี้ Every เป็นกระจกมองหลัง แบบปรับได้ไม่ว่า เป็นแบบมีกล้องด้วย โอ้โห เรียกว่าล้ำครับ เรียกว่าล้ำเลยครับ ถึงจะเป็นรถไฟฟ้าคอนเซปต์นะ แต่ว่าพื้นที่การใส่ของ พื้นที่การนั่งอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันก็นั่งได้จริงนะ ด้านหลังก็ใส่ของได้เยอะพอสมควรเลย ถ้าเราพับเบาะมาเนี่ย มันน่าจะแบบใส่ได้เยอะอะ เนี่ยฮะ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีรถกระบะเหมือนบ้านเราไง เขาก็จะใช้รถตู้รถแบบเนี้ยขนาดเล็กเนี่ยไว้ขนของนะฮะ ก็น่าสนใจนะ มันถือว่าเป็นรถที่ขนของใช้งานได้จริงและคันเล็กๆด้วย และคันนี้เป็นรถไฟฟ้าด้วยนะ แต่ว่าเรายังไม่รู้รายละเอียดพวกสเปคของมันว่ามันจะแบตใหญ่แค่ไหนวิ่งได้กี่กิโลอะไรเงี้ยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวต้องรอมันมีขายจริงๆก่อน แต่มองว่าน่าสนใจเลยครับ มาดูด้านท้ายนิดนึงนะ มันก็เป็นทรงกล่องๆเหลี่ยมๆแหละ ถึงจะเป็นรถบรรทุกแบบเนี้ยถามว่าน้ำหนักบรรทุกมันก็รองรับได้ระดับหนึ่งเลยครับ เนี่ยมันจะที่ญี่ปุ่นมันจะมีสติกเกอร์บอกอยู่ว่า เนี่ยนะฮะ มันมีสเปคอยู่ว่าบรรทุกได้ สามร้อยห้าสิบ กิโลนะครับผม เรามาดูอีกคันดีกว่า คันนี้ Suzuki Super Carry เออ นี่เลย เหลี่ยมๆเลย อันนี้มันไม่เหมือน Carry บ้านเรานะ เออ Carry บ้านเรามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันเนี้ยเป็น Carry ของเวอร์ชั่นญี่ปุ่นเลยนะฮะ มันก็จะคันจิ๋วๆหน่อย นี่แอบดูสเปคกัน คันนี้น่าจะเป็นตัวท็อปแหละเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี ขับสองเกียร์ออโต้ เครื่อง หกร้อยห้าสิบแปด ซีซี นะฮะ
運営の課題にも
เกียร์ออโต้ด้วย ห้าสิบ แรงม้า
あなたを支えていきます。
คันละ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น เยน ไม่ถึง สามแสน บาท เนี่ยมองว่า Suzuki ตัวนี้นะครับ มันจะมีรุ่นที่เป็น Carry ธรรมดา คือมันจะไม่มี cab อะถ้ารุ่น Super Carry เนี่ยมันจะมี cab ให้ ถามว่า cab ทำอะไร ไม่ได้ cab ตัวนี้ไม่ได้ให้คนนั่งหรอก cab ตัวนี้เอาไว้แบบว่าใส่ของของสูงของอะไรเงี้ยฮะ หรือว่าเผื่อเผื่อถ้าพับเบาะฝั่งซ้ายอะไรเงี้ย มันจะสามารถใส่ของแบบยาวได้อีกนะครับ คันนี้เขาไม่ได้เปิดนะ แต่คันนี้แบบเกียร์ออโต้อะไรเงี้ยมีให้ ด้านท้ายรถเนี่ยคันนี้เขาก็ ใส่ของมาขายแหละ ก็จัดทรง นะฮะ ถ้าเราซื้อคันนี้กลับบ้านไม่ได้ เราก็ซื้อ เราก็ซื้อคันนี้กลับไทยไปก่อนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเท่าไหร่ สองพันเยน เดี๋ยวต้องโดนคันนี้ฮะ สักคันหนึ่งเอากลับไทย พอที่ไทยไม่มีเราก็แอบเสียดายนะ เราอยากให้มันมีนะรถอย่างเงี้ย
自分だけの
ถึงเขาจะเป็นรถเล็ก ราคาเขาแค่ สองสามแสนบาทแล้วเป็นรถบรรทุก กล้อง เอ ดัส เขามีให้ ระบบเตือนการชนเขามีให้
あなただけの
ไฟหน้า แอล อี ดี คันนี้ตัวท็อปแหละเลยมีให้ ตัดหมอกยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับผม ญี่ปุ่นเขาใส่ใจเนาะ ประเทศเขาถึงเป็นประเทศที่เล็ก แต่ว่าการพัฒนารถเขานี่คือเรียกง่ายว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรมแห่งรถยนต์จริงๆฮะ รถอะไรก็ดูน่าสนใจดูว้าวไปหมดเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้จบพาการดูรถเล็กๆ น่ารักตะมุตะมิณบูธซูซูกิในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เดี๋ยวจะมีพาชมรถไฮไลท์ที่น่าสนใจในบูธอื่นอีก รอติดตามกันด้วยนะครับ ไปละ ไปบูธอื่นต่อ